สวัสดีค่ะ มาเจอกับน้องแตงศูนย์รวมรถกระบะมือสองเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตสต็อกรถประจำเดือนกรกฎาคมเดือน 7 เรามาพร้อมกับโปรเด็ดอย่างแน่นอนนะคะ และที่สำคัญนะคะ รถกระบะตอนเดียวของเรานะคะ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถตู้ทึบ รถตู้ห้องเย็น รถคอกธรรมดา รถคอกเพลาลอย และรถตอนเดียวโฟวิน บอกเลยนะคะ ว่ารถเข้าใหม่สต็อกแน่นมากอย่างแน่นอนนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปชมรถกันเลยค่ะ นั้นเรามาชมคันแรกกันเลยนะคะสำหรับรถตู้ทึบของเรานะคะ เรามีให้เลือกตั้งแต่ Toyota Revo และ Isuzu D-Max นะคะ มีตั้งแต่ปี 2018 ถึงปี 2022 รถร้านเราเป็นรถปีใหม่ไม่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 369,000 บาทเท่านั้นนะคะ เราแกะตู้ใหม่ ยางใหม่ แม็กใหม่ และที่สำคัญนะคะ จดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมทำงานขนเงินกันเลยทีเดียวค่ะ มาต่อกับรถตู้ห้องเย็นนะคะ กับ Toyota Revo คันนี้นะคะ เป็นปี 2022 ราคา 498,000 บาทเท่านั้นนะคะ บอกเลยนะคะว่าเราจดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อยนะคะ ตู้ห้องเย็นของเรานะคะ ติดลบ 25 องศานะคะ บอกเลยว่าออกไปแล้ววิ่งใช้งานกันได้ยาวๆเลยค่ะ เรามาต่อกับคันนี้เลยนะคะสำหรับรถตอนเดี่ยวโฟวิลนะคะ เรามีให้เลือกตั้งแต่ Toyota Revo Isuzu D-Max และเพิ่งเข้าใหม่เลยนะคะ เป็น Mitsubishi Triton นะคะ บอกเลยว่าเราแต่งของมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ พร้อมชุดออฟโรดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเราแต่งอะไรมาให้บ้างนะคะสำหรับรถตอนเดียวโฟวินของเรานะคะ เราตกแต่งซุ้มล้อมาให้นะคะ ทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ และยางใหม่แม็กใหม่นะคะ เป็นยางออฟโรดแม็กลายลูกโม่แบบนี้เลยนะคะ และด้านข้างนะคะ ยังมาพร้อมกับบันไดด้านข้างนะคะ บอกเลยว่าเราแกะกล่องใหม่มาให้อย่างแน่นอนนะคะ และแม็กไลเนอร์ใหม่นะคะ เราใส่ใหม่มาให้ทุกคันเลยนะคะ และด้านหลังของเรานะคะ เรายังตกแต่งกันชนด้านหลังมาให้นะคะ พร้อมที่ลากจูงนะคะ สามารถเอาไปลากจูงนะคะ วิ่งงานกันได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ รถตอนเดียวโฟวิวของเรานะคะ มีให้เลือกตั้งแต่ปี 2018 ถึงปี 2022 ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 519,000 บาทเท่านั้นนะคะ บอกเลยนะคะ สามารถนำไปใช้งานขึ้นเขาลงเขาได้อย่างสะดวกสบายแน่นอนค่ะ เรามาต่อกับคันสุดท้ายของเรากันนะคะสำหรับรถคอกนะคะ เรามีให้เลือกตั้งแต่รถคอกธรรมดา และรถคอกเพลาลอยนะคะ ถ้าเป็นรถคอกเพลาลอยนะคะ บอกเลยว่าเราแต่งช่วงล่างมาให้มูลค่ามากกว่า 50,000 บาทกันเลยนะคะ เรามีให้เลือกตั้งแต่ Toyota Revo และ Isuzu D-Max นะคะ ลูกค้าสนใจคันไหนนะคะ สามารถนะคะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เราแต่งแม็กใหม่ยางใหม่มาให้นะคะ ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ คอกก็เป็นคอกใหม่นะคะ ของตกแต่งใหม่อย่างแน่นอนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถตอนเดียวรถทำงานรถทำเงินที่น้องแตงได้บอกอัพสต็อกไปเมื่อกี้นะคะ ถูกใจลูกค้าท่านไหนบ้างเอ่ยนะคะ อย่าลืมนะคะ โปรโมชั่นเด็ดเดือน 7 เดือนกรกฎาคมของเรานะคะ จองรถเพียง 700 บาท ช่วยผ่อนไปเลย 7 เดือนเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี 3 ครั้งหรือ 30,000 กิโล และเรายังมาพร้อมดอกเบี้ยพิเศษ 2.59% เท่านั้นนะคะขับฟรีไปเลยอีก 90 วัน ประวัติดีฟรีดาวน์เอกสารไม่ยุ่งยากอย่างแน่นอนนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ 095-030-4555 นะคะ หรือจะโทรหาน้องแตงกวาได้ที่ 093-638-1425 นะคะ อย่าลืมนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะสำหรับวันนี้น้องแตงและเสรีไทยรถสวยขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย